18ฝน18หนาวโลกทั้งใบให้นายคนเดียวตอนที่50ตอนสุดท้ายและอวสานจริงๆนะครับ ตอนที่50อี้ซิ่วมีความสัมพันธ์กับจิ้นอ๋องหรือไม่เซินเฉียวไม่กระจ่าง บางทีเยี่ยนอูซืออาจเพียงแค่เห็นผู้อื่นขวางหูขวางตา เหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสำคัญสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือในคำพูดของเยี่ยนอูซือเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่งออกมาเชื่อมทูเจียสำนักพุทธและจิ้นอ๋องเป็นหนึ่งเดียวทำให้เซินเฉียวพบปัญหาที่ไม่เคยสนใจในอดีตหยาง หยงองค์ชายรัชทายาทองค์ปัจจุบันหาได้นับถือพุทธไม่ พระองค์ชอบวิจารณ์ธรรมะกับปัญญาชนศิษย์ลัทธิหลูมากกว่า สำนักพุทธไม่หวังว่าอิทธิพลของตัวเองจะหยุดอยู่ที่ยุคหยางเจียนจะต้องเดิมพันที่ยุคต่อไป ฉะนั้นจึงส่งศิษย์เด่นล้ำของสำนักเชื่อมสัมพันธ์จิ้นอ๋องนี่หาได้แปลกประหลาดไม่ หากมิใช่เซินเฉียวไม่ชอบการปรับตัวของจิ้นอ๋องไม่แน่ว่าอาจยินดีมองเห็น พวกสืออู่กับอี้เหวินซ่งเชื่อมสัมพันธ์องค์ชายรัชทายาทหรือจิ้นอ๋องเช่นกัน แต่สิ่งที่แปลกประหลาดคือในตัวอี้ซิ่วยังมีสายเลือดของทูเจียอีกทั้งสำนักพุทธอาจหารู้ข้อมูลนี้ไม่นี่จึงชวนให้คิดเพ้อฝัน เซินเฉียวขบคิดพลางกล่าวว่านี่อาจเพียงแค่บังเอิญหรือไม่เยี่ยนอูซือกล่าวว่าอี้ซิ่วสูญเสียมารดาตอนอายุ5 ขวบ เข้านิกายเทียนไถตอนอายุ7 ขวบหมู่บ้านซงเหอกับนอกด่านกั้นไว้ เพียงกำแพงผืนเดียวทุกปีล้วนถูกชาวทูเจียปล้นชิงปลดอี้ซิ่วหาได้ลึกลับไม่ ตอนที่เขาอายุ6 ปีหมู่บ้านหลงเหอประสบเหตุภัยแล้งครั้งใหญ่มีคนมากมายต้องตายที่เหลืออพยพไปจากหมู่บ้านก็เป็นเพราะเหตุนี้เปียนเหยียนเมื่อจึงหาเบาะแสของเรื่องเหล่านี้ได้ที่น่าสนใจกว่าก็คือเยี่ยนอุซือกล่าวในตอนที่เกิดภัยแล้งเขาก็ไม่อยู่หมู่บ้านหลงเหอแล้วเซินเฉียวรู้ว่าเรื่องราวภายในไม่ได้มีเพียงเท่านี้จึงรอฝ่ายตรงข้ามกล่าวต่อไปอยู่เงียบๆเยี่ยนอุซือกล่าวต่อ หลังสูญเสียมารดาคนในหมู่บ้านมีความคิดกำจัดเขาคนหนึ่งเขาจึงหายสาบสูญไปแม้ว่าต่อมาหมู่บ้านหลงเหอประสบภัยแล้งเขาก็ไม่ปรากฏตัวอีกชาวบ้านต่างคิดว่าหลังเขาออกไปอาจหิวตายหรือก็ถูกสัตว์ร้ายฆ่าไปรับประทานแล้วเซินเฉียวกล่าวว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเดินทางพันลี้จากเหนือลงใต้บรรลุถึงนิกายเทียนไถอย่างปลอดภัยนี่แทบเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้นอกจากระหว่างทางมีคนช่วยเหลือคนที่ช่วยเขาคือฮองเฮาอี้เหวินหรือฮองเฮาอี้เหวินผู้ใดองค์หญิงต้าอี้ เสินเฉียวตกตะลึงองค์หญิงต้าอี้เดิมคือองค์หญิงเซียนจินแห่งเป่ยโจวขณะอยู่ราชวงศ์โจวได้แต่งเข้าถูเจียเป็นภรรยาของซาปัวเลี่ยข่านระหว่างนั้นภายใต้การยุยงของฮองเฮาอี้เหวินทูเจียกับราชวงศ์สุยที่เกิดใหม่เคยต่อสู้กันต่อมาทูเจียพ่ายแพ้หลังการตายซาปัวเหลียข่านปีที่แล้วนางแต่งกับตูหลานข่านตามประเพณีของทูเจียบัดนี้ยังคงเป็นฮองเฮาแห่งทูเจีย เยี่ยนอุซือกล่าวว่าฮองเฮาอี้เหวินเห็นหยางเจียนเป็นขุนนางกบฏที่ล้มล้างราชวงศ์โจวหมายกำจัดเขาเพื่อความสบายใจน่าเศร้าพละกำลังในมือไม่เพียงพอมิอาจไม่ก้มหัวให้หยางเจียนชั่วคราว ค่อยลอบวางแผนระยะยาวอี้ซิ่วผู้นี้คือมาก้าวหนึ่งที่นางวางไว้ ฮองเฮาอี้เหวินมีความแค้นของบ้านเมืองและครอบครัวต่อหยางเจียนแม้ยุยงทูเจียประกาศรบกับแคว้นสุยไม่สำเร็จแต่ในเมื่อเกี่ยวเนื่องกับอี้ซิ่วอยู่บ้างแสดงว่านางต้องไม่มีทางเลิกราเป็นแน่แต่คงจะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์สั่นคลอนรากฐานราชวงศ์สุยผ่านวิธีการลึกลับยิ่งกว่าบัดนี้สถานการณ์ราชวงศ์สุยดีเยี่ยมต่อให้ประกาศรบกับราชวงศ์เฉินนำทัพข้ามแม่น้ำลงใต้ชัยชนะก็จะเป็นจริงในไม่ช้าและเห็นการรวมใต้หล้าเป็นหนึ่งของราชวงศ์สุยกำลังจะมาถึงทูเจียผ่านความวุ่นวายภายในไม่มีความสามารถต่อสู้กับราชวงศ์สุยได้ชั่วคราวแต่ภายในของราชวงศ์สุยหาได้ไม่มีจุดอ่อนเลยอย่างเช่นระหว่างบุตรสองคนนี้ของหยางเจียนด้วยความรักของหยางเจียนกับฮองเฮาตูกูที่มีต่อบุตรคนรองซ้ำยังมีความทะเยอทะยานของตัวหยางกวงเองภายภาคหน้าต้องมีการแย่งชิงตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทแน่นอน หากว่าอี้ชิววางแผนอยู่ข้างกายหยางกวงช่วยเขาชิงบัลลังก์ได้ต้องรับความหวังไว้ใจเป็นแน่จากนั้นค่อยๆขยายอิทธิพลต่อหยางกวงทีละก้าวตามหลักการแล้วใต้ล่าสามารถรวมเป็นหนึ่งได้ในยุคหยางเจียนเช่นนั้นสิ่งฮ่องเต้ยุคต่อไปต้องทำก็คือรักษาผลงานหยางเจียนให้มั่นคงรวบรวมอิทธิพลแต่ละกลุ่มแต่ด้วยอุปสรรคของหยางกวงคงเป็นไปได้ยากที่จะยอมเป็นกษัตริย์ผู้รักษาบ้านเมืองถ้าหากยามนี้มีคนคอยยุยงปลุกปั่นอยู่ด้านข้างอีกเช่นนั้นก็จินตนาการได้ไม่ยากว่า เรื่องราวจะเดินไปในขั้นใดหลายปีนี้เซินเชียได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่พบเห็น ยากที่จะกระจ่างแจ้งถึงความซับซ้อนในนั้นยามนี้จมอยู่ในห้วงความคิดอดสะดุ้งเฮือกมิได้เป็นแผนการที่ระมัดระวังทุกย่างก้าวรอคอยผลสำเร็จเมื่อปัจจัยถึงพร้อมณเขาชุ่ยหวาชานเมืองณเขาชุ่ยหวาชานเมืองคนทั้งสองยืนรับลมทอดสายตามองเมืองหลวงอยู่บนยอดเขาที่นี่มีหินรูปร่างประหลาดตั้งตระหง่าน ลักษณะภูเขาเอนเอียงแม้ทิวทัศน์ของเขาชื่อว่าดีเลิศเหล่าขุนนางและผู้สูงศักดิ์ส่วนใหญ่ล้วนสร้างบ้านพักที่เชิงเขาหรือไหล่เขาแต่ที่นี่พบร่องรอยมนุษย์ได้ยากเป็นเพราะต้นไม้หนาแน่นทว่ายังมีเสียงนกขับขานจึงไม่วังเวง แผ่นดินบริเวณเชิงเขางดงามตั้งแต่หยางเจียนขึ้นครองราชย์ฉางอันก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวันตอนนี้เซินเฉียวกับเยี่ยนอู่ซือกลับมองเห็นเรื่องราวที่อาจเกิดขึ้นใน10 กว่าปีไปจนถึงหลายสิบปีให้หลังแล้วเยี่ยนอูซือยืนเอามือไพล่หลังกล่าวอย่างเฉยชาว่าฮองเฮาอี้เหวินวางแผนใหญ่น่าเสียดายต่อให้นางล้มล้างราชวงศ์สุยแล้วอย่างไรสกุลอี้เหวินก็ไม่มีผู้เด่นล้ำฟื้นฟูราชวงศ์ได้แล้วอาศัยเพียงสตรีแต่งไปไกลถึงทูเจียอย่างนางผู้เดียวเป็นเพียงเรื่องตลกไร้สาระเท่านั้นเซินเฉียวถอนหายใจแต่ว่าความสงบสุขส่วนนี้ของประชาชนในแต่ละได้มาไม่ง่ายข้าไม่อยากให้ถูกทำลายจริงๆ หยางเจียนประมุขผู้เก่งกล้าแห่งยุคน่าเสียดายร่มเงาของราชวงศ์สุยเกรงว่าคงไม่ยาวนานยังมาเพียงแค่สองยุคเฉินเฉียวกล่าวด้วยความประหลาดใจเหตุใดท่านมั่นใจเช่นนี้เยี่ยนอุซือถามกลับอาเฉียวไม่ได้แสดงออกว่าคัดค้านก็สื่อว่าเจ้าเห็นด้วยคำพูดของข้ามิใช่หรือ เขาเสียนโตเป็นสำนักเต๋ามาหลายร้อยปีมีความรู้ความเข้าใจต่อนรลักษณ์และการทำนายอยู่บ้างข้าดูนรลักษณ์ของหยางย่งร่ำรวยสูงส่งยิ่งแล้วแต่ไม่ใช่นรลักษณ์ของกษัตริย์หยางกวงอาจมีรัศมีม่วงทะลุฟ้ามีชะตาของฮ่องเต้แต่กราบเขาส่ายหน้าไม่ได้กล่าวต่อไปอีก เยี่ยนอุซือแย้มยิ้มความจริงไม่จำเป็นต้องดูนรลักษณ์หรือทำนายเจ้าดูหากมีคนคิดล้มล้างราชวงศ์สุยต้องหาทางให้หยางกวงขึ้นครองราชย์เป็นแน่อุปนิสัยหยางกวงกับหยางย่งต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังเขาขึ้นครองราชย์ต้องแสวงหาการใหญ่เป็นแน่ยามนี้อี้ชิวก็ดีคนโน้นคนนี้ก็ช่างขอเพียงมาทำสงครามต่อภายนอกสักครั้งก็คงสิ้นเปลืองกำลังพลทำให้ชนชั้นล่างไม่พอใจต่อให้มีการเปลี่ยนระบบขุนนางสร้างการสอบขุนนางหยางเจียนในปัจจุบันก็ล่วงเกินตระกูลนักสู้แล้วยามนั้นตระกูลนักสู้กับคนรากหญ้าร่วมกันต่อต้านฮ่องเต้ราชวงศ์นี้ไหนเลยจะมีโชคดีดำรงอยู่การเปลี่ยนแปลงยุคสมัยก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนแล้ว เซินเฉียวถูกภาพเหตุการณ์ที่เขาบรรยายสั่นคลอนเนิ่นนานไม่กล่าวคำทั้งหมดนี้ฟังดูเขย่าวขวัญแต่กลับไม่แน่ว่าจะไม่เกิดขึ้น แม้เยี่ยนอุซือไม่ได้แสวงหาตำแหน่งขุนนางในราชสำนักแต่ความอำมหิตของแววตาของเขาในใต้หล้าเกรงว่ามีคนน้อยเทียบเทียมได้บัดนี้ยิ่งเสินเฉียวฝึกปรือลึกขึ้นความแตกฉานด้านการทำนายก็ยิ่งร้ายกาจความลับสวรรค์ที่เขามองเห็นกับพูดเยี่ยนอุซือสอดคล้องกันพอดี เสินเฉียวกล่าวว่าหนึ่งชะตาสองดวงสามทำเลที่ตั้งโชคชะตามิอาจเปลี่ยนแปลงดวงกับก่อตัวหลังกำเนิดไม่แน่ว่าจะมิอาจพลิกผันเยี่ยนอุซือกล่าวหากหยางกวงยอมซื่อสัตย์สุจริตไม่เกิดความคิดชั่วร้ายต่อสองเราแม้ว่าภายหน้าเขาขึ้นครองบัลลังก์นิกายฮุ่นเยี่ยก็จะร่วมมือกับเขาสืบต่อได้หากเขาคิดแค้นในใจ หาโอกาสแก้แค้นเพราะตอนนี้พวกเราไม่ยอมคบหากับเขาฉะนั้นอำนาจคุกคามทั้งหมดที่เขาแฝงไว้ข้างกายตอนนี้ที่เขาแอบแฝงไว้ข้างกายตอนนี้วันหน้าล้วนจะกลายเป็นวิกฤตที่แหวงกัดเขาเซินเฉียวกระจ่างแจ้งโดยพลันนี่คือสาเหตุท่านไม่ไปแตะต้องอี้ซิ่วหรือเยี่ยนอูซือแย้มยิ้มพลางกล่าวว่ามิผิดมองจากจุดนี้อี้ซิ่วมีที่มาอย่างไรเกี่ยวข้องอันใดกับสองเราเล่า เซินเฉียวพ่นลมหายใจช้าๆทอดสายตาไปยังทิวทัศน์ที่ไกลอีกครั้งตอนนี้นิกายฮ่วนเยี่ยฟังคำสั่งหยางเจียนแต่ต่างฝ่ายต่างเป็นกลับเป็นความสัมพันธ์แบบร่วมมืออย่างหนึ่งไม่ใช่อยู่ใต้บังคับบัญชาหยางเจียนกระจ่างแจ้งในจุดนี้ยิ่งนักฉะนั้นพระองค์กับเยี่ยนอุซือจึงร่วมมือกันอย่างมีความสุขเยี่ยนอุซือเองก็ยินดีที่จะกำจัดความยุ่งยากและภัยคุกคามจำนวนหนึ่งให้พระองค์แต่หากผู้สืบทอดหยางเจียนไม่เข้าใจจุดนี้ด้วยการปฏิบัติตัวของเยี่ยนอุซือย่อมมีทางนึกถึงสัมพันธ์เก่าก่อนแต่เขาเองเข้าใจยิ่งนักว่านี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เหมือนเช่นคนมีอายุขัยยุคสมัยก็มีชะตากรรมของตัวเองชะตากรรมของราชวงศ์สุยอาจเป็น100ปีอาจเป็น50ปีสิ่งนี้ไม่แน่ว่าจะถูกกำหนดไว้ขณะแรกตั้งแคว้นแต่การตัดสินใจต่างๆที่กระทำออกมาตามฮ่องเต้ทุกยุคสมัย โชคลาภเคราะห์กรรมร่วมกันต่างพัวพันหักล้างชะตากรรมจึงเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุให้ส่งผลกระทบต่อความรุ่งเรืองล่มสลายของราชวงศ์นี้ ร่มเงาหยางเจียนทิ้งไว้ให้ลูกหลานยุคหลังจะสามารถทำให้ราชวงศ์สุยอยู่รอดได้กี่ปีกันเล่าเซินเฉียวอดคิดเช่นนี้มิได้ เขาคิดว่าในสุดตนเองก็ช่วยเหลือประมุขผู้เก่งกล้าคนหนึ่งขึ้นครองราชย์ได้แล้วแต่บางทีนี่อาจเป็นเพียงการเริ่มต้นอย่างหนึ่งเซินเฉียวเสียใจเล็กน้อยทว่าไม่นานก็ปล่อยวางในทันทีกระแสน้ำมีขึ้นมีลงก้อนเมฆมีกระจุกกระจายดอกไม้มีเบ่งบานร่วงโรยเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่แรกเปิดฟ้าผ่าธรณี ขอเพียงปฏิบัติต่อมันด้วยจิตปกติก็จะตั้งตนในภาวะ คงกระพันเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่เยี่ยนอุซือถาม เซินเฉียวแย้มยิ้มข้าคิดว่าอีกสักพักจะไปทางใต้สักรอบได้ยินว่าทางใต้สุดมีหินประหลาดตั้งตระหง่าน เหมือนขอบ ท้องฟ้ามุมมหาสมุทรทิวทัศน์กว้างใหญ่สวยงามมองเห็นทะเลอันกว้างใหญ่โอ่อ่าคงสวยงามอย่างยิ่งเป็นแน่ เยี่ยนอุซือเลิกคิ้วถามว่านักพจน์ส่วนไปคนเดียวหรือไม่ทราบมุกเยี่ยนจะยอมร่วมเดินทางกับบรรพชิตหรือไม่ข้าขอลองคิดดูก่อนเฉินเฉียวอดไม่ได้จะขำขันมุมปากเชิดขึ้นเล็กน้อยในที่ไกลฟ้าสูงเมฆกว้างเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาแผ่นดินหมื่นลี้สวยงามนี่คือการเริ่มต้นของราชวงศ์หนึ่งและเป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยหนึ่งอาจชุลมุนวุ่นวายแต่ก็มีความรุ่งโรจน์ยิ่งกว่า ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีก่อนนะเขาเสียนตูกุ๊กกรูกุ๊กกรูข้าโตกว่าเจ้าอ่ะเจ้าต้องเรียกข้าว่าศิษย์พี่สิอี้ไอ้จับเสื้อผ้าเสินเฉียวเอาไว้ไม่ให้เขาไปเสินเฉียวสาวเท้าด้านหน้าอย่างเปลืองแรงอี้ไอ้ก็เหมือนถางน้อยๆที่ตามด้านหลังเขาคนทั้งสองหนึ่งหน้าหนึ่งหลังเข้าสู่ตำหนักใหญ่ข้าไม่เรียกเขาเสียนตัวจัดลำดับการเข้าสำนักช้าเร็วข้าต่างหากคือศิษย์พี่เสินเฉียวตัวน้อยแม้อ่อนโยนแต่ในจุดนี้กลับไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เสียงฉีกกระชากดังขึ้นอี้ไอ้ใช้แรงเกินขีดจำกัดกระชากเสื้อผ้าของเซินเฉียวขาดแล้วคนทั้งสองตะลึงงันในบัดดลมองดูขอบตาแดงขึ้นอย่างรวดเร็วเซินเฉียวอี้ไอ้กระพันทำตัวไม่ถูก ข้าไม่ได้ตั้งใจ เฉินเฉียวกล่าวอย่างสะอึกสะอื้นเสื้อผ้าเป็นอาจารย์ทำให้ข้า ฝ่ามืออบอุ่นวางอยู่บนศีรษะของเขาอีกฝ่ายย่อกายลงอบรั้งเซินเฉียวกับอี้ไอ้เข้าในอ้อมอกพร้อมกันเกิดอะไรขึ้นเรเซินเฉียวเมื่อเห็นย่าสนิทเอาศีรษะซุกลงบนไหล่ของฝ่ายตรงข้ามร้องแงแงกล่าวว่าอีไอ้ทำเสื้อผ้าของข้าขาดแล้วอีไอ้รู้ตัวว่าผิดก้มหน้าไม่กล่าวคำ ชีเฟิงเก๋อยิ้มพลางกล่าวปลอบใจเอาละเพียงแค่ดึงขาดรอยเดียวเท่านั้นกลับไปอาจารย์เย็บให้เจ้าก็ได้แล้ววันนี้ศิษย์อาจารย์ลุงหลินของพวกเจ้ากับศิษย์พี่โจลงเขาหาประสบการณ์พวกเจ้าส่งเขาเดินทางแทนอาจารย์ก็แล้วการรีบเช็ดน้ำตาสักหน่อยเซินเฉียวเป็นเด็กดีคนหนึ่งไม่ได้ยินก็รีบยกแขนเสื้อเช็ดน้ำตาเงยหน้าถามศิษย์พี่โจลงเขาจะมีอันตรายหรือไม่ คงไม่มีวรยุทธ์ศิษย์พี่โจพวกเจ้าเพียงพอป้องกันตัวเขาเส้นตัวพวกเราแม้ไม่แทรกแซงเรื่องราวภายนอกแต่หากศิษย์เป็นฝ่ายขอลงเขาหาประสบการณ์ก็ญาติตามคำขอทั้งหมดหาได้ฝืนต้องอยู่ฝึกยุทธบนเขาตลอดไม่ เซินเฉียวกับอี้ไอ้ฟังแล้วอดเผยสีหน้าชื่นชมออกมามิได้ในสายตาคนทั้งสองสามารถลงเขาหาประสบการณ์สื่อความหมายว่าการฝึกวรยุทธ์ประสบความสำเร็จ อาจารย์ต่อไปข้าเองจะลงเขาไปหาประสบการณ์ได้เหมือนศิษย์พี่โจหรือไม่ชีเฟิงเก๋อยิ้มพลางกล่าวแน่นอนเราพวกเจ้าอายุ15ปีบริบูรณ์ก็สามารถขอลงเขาได้แล้วลงเขาแล้วพวกเจ้าอยากทำอะไรอีไอรอบมองดูเสินเฉียวแวบหนึ่งซ้ำยังเคลื่อนสายตาออกอย่างรวดเร็วกล่าวเสียงแผ่วเบาข้าอยากลงเขาหาเงินซื้อน้ำตาลปั้นให้อาเฉียวกล่อมให้เขาเบิกบานใจไม่โกรธข้าอีกเป็นคำพูดเด็กจริงๆชีเฟิงเก๋อปล่อยเสียงหัวเราะ เช่นนั้นล่ะอาเฉียวเล่า เสินเฉียวครุ่นคิด ข้าอาจจะใช้วรยุทธ์ที่อาจารย์สอนช่วยเหลือคนดีขับไล่คนเลวแต่ข้าอยู่เชิงเขาหนึ่งเดือนกลับมาได้หรือไม่คนดีคนเลวจริงนิยามอย่างไรเล่าเป็นคำพูดเด็กอีกประโยคหนึ่งแต่ชีเฟิงเก๋อหาได้หมดสนุกไม่กลับซักถามต่อด้วยความอ่อนโยนเพราะเหตุใดหนึ่งเดือนก็จะกลับมา สนเฉียวขวยเขินเล็กน้อยเพราะข้าไม่อยากห่างจากอาจารย์และเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องนานเกินไปข้าหวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างเบิกบานใจทุกวันตราบนานเท่านาน สายลมพัดผ่าน ดอกไม้ต้นไม้ไหวเอนฝากคำพูดประโยคนี้ไว้ในกาลเวลา ต้นไม้ใบหญ้าไม่เอื้อนเอ่ยสายใยรักคงอยู่ตราบนานเท่านาน จบบริบูรณ์18ฝน18หนาว โลกทั้งใบให้นายคนเดียว